สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ครั้งนี้ก็มาพบกับกลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเพื่อเตรียมสอบ ในข้อสอบเป็นปรนัยนะคะ ซึ่งครั้งนี้ จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ครูจะทวนให้ แล้วก็สัปดาห์ต่อไปนักเรียน ก็คงจะได้สอบแล้วนะคะ นะนักเรียนคุณครู อยากอยากให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจทำให้ดีนะคะ เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่นักเรียนจะได้สอบ แล้วก็ ไม่ ไม่สามารถที่จะ แก้ไขได้ด้วยนะคะ ดังนั้นตั้งใจนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาทวนให้อีก ครั้งหนึ่งนะคะ อ่าเดี๋ยวให้นักเรียน ฝึกทำเลยนะคะ ลองเช็คดูซิว่าที่เราทำไปทบทวนปรนัยครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วคุณครูก็มีทวงงานใช่ไหมติดตามงานนักเรียนทำครบเรียบร้อยหรือยัง คุณครูคิดว่านักเรียนคง ทำส่งคุณครูเขาครบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเป็นคะแนนของพวกเราทั้งนั้นเลยนะคะ ครั้งนี้ก็จะมาทบทวนเป็นปรนัยครั้งที่สามนะคะ ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ต่อไปเราก็จะได้สอบจริงเลยนะคะ อ่าเริ่มเลยค่ะ ข้อหนึ่งถ้าเราออกแรงกระทำต่อวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ โดยแรงที่กระทำไม่อยู่ในแนวเดียวกันกับทิศทางที่วัตถุเคลื่อนที่น่ะวัตถุจะเคลื่อนที่ในลักษณะใด นักเรียนบางคนอุ้ยคุ้นเคยคุ้นมากนักเรียนก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะคะดังนั้นทำมากก็จะได้มากรู้มากเจอมาแล้วเราก็ชัวร์ขอให้มั่นใจนะคะบางคนนี่อุ้ยเคยทำมาแล้ว ได้แน่นอน กาผิดนะคะดังนั้น ต้องทำอย่างรอบคอบด้วยนะคะอย่าชะล่าใจ บางคนน่ะที่ คะแนนเก็บที่ทำ แบบฝึกหัดที่เก็บคะแนนต่างๆหรือแม้กระทั่งกลางภาคนะคะ เออครูรู้ว่าคนนี้เก่งได้แต่ทำไมคะแนนที่ออกมาน้อยมาก เป็นเพราะอะไร เพราะบางทีเราไม่รอบคอบในการทำงาน นะคะฝากไว้นะคะให้รอบคอบด้วยนะ ก่อนอื่นก่อนที่จะกดส่ง ทวน คิดให้ดีนะคะอย่าคิดว่าโอ๊ยเราทำเองทำที่บ้าน ไม่มีครูไม่ได้มองไม่มีใครดูอยู่ ทำไปส่งไปได้ไงก็อย่างนั้นไม่ได้นะคะนักเรียนก็ขอให้ทำให้ดีเพื่อที่คะแนนเราจะได้ดีๆด้วยนะคะ นะคำตอบข้อนี้ก็คือ เปลี่ยนทิศทางในการเคลื่อนที่นะคะ อ่ะข้อต่อไปเลย ข้อที่สอง ให้พิจารณาข้อความต่อไปนี้นะคะแล้วตอบ ตอบคำถามข้อที่สองนะคะข้อหนึ่งเราไปแล้วตอบคำถามข้อที่สองนะคะหนึ่งคือแรงพยุงสองแรงสัมผัสสามแรงไม่สัมผัสสี่แรงต้านการเคลื่อนที่ ข้อสองเขาบอกว่าการใช้มือโยนลูกบอลให้ลงห่วงเป็นการออกแรงในลักษณะใด อ่าก็มีหนึ่งถ้าหมายเลขหนึ่งก็คือแรงพยุงหมายเลขสองเป็นแรงสัมผัสหมายเลขสามเป็นแรงไม่สัมผัสแล้วก็หมายเลขสี่เป็นแรงต้านการเคลื่อนที่อันนี้คำตอบก็คือ หมายเลขสองนะคะก็คือเป็นแรงสัมผัสนะคะใช้มือเห็นไหมโยนลูกบอล มือกับลูกบอลก็สัมผัสกันนะคะ ต่อไปข้อสามข้อความใดกล่าวได้ถูกต้อง กขั้วแม่เหล็กต่างชนิดกันจะผลักกัน ขอขั้วแม่เหล็กชนิดเดียวกันจะดึงดูดกัน คอขั้วแม่เหล็กเป็นบริเวณที่มีแรงแม่เหล็กมากที่สุด งอ แม่เหล็กมีสองขั้วคือขั้วตะวันออกและขั้วตะวันตกนะคะ คำตอบคือข้อ คอควายนะคะขั้วแม่เหล็กมีบริเวณที่ เป็นบริเวณที่มีแรงแม่เหล็กมากที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะคะวัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้ก็คืออะไรคะมีกกอตะปูขอดินสอขอลวดทองแดงงออลูมิเนียมฟอยล์ คำตอบก็คือ ตะปูนั่นเองค่ะ ถูกไหม อ่าต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า วัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้ต้องมีสมบัติ ใดนะคะกขนาดเล็ก ขอน้ำหนักเบาคอแข็งแรงงอเป็นสารแม่เหล็ก คำตอบก็คือ งอเป็นสารแม่เหล็กนั่นเองนะคะ อ่าข้อต่อไปข้อหก น้อยนำเชือกมาผูกกับแม่เหล็กที่บริเวณกึ่งกลางแม่เหล็ก แล้วใช้มือปัดให้แม่เหล็กหมุน เมื่อหยุดหมุนขั้วเหนือและขั้วใต้ของแม่เหล็กจะชี้ไปทางทิศใดตามลำดับ ก เหนือใต้ ขอใต้เหนือ คอตะวันออกตะวันตกงอตะวันตกตะวันออก ก็จะจับคู่กันนะนะ อ่าดังนั้นข้อไหนคะ คำตอบก็คือข้อกอไก่ค่ะ ในทิศทางเหนือใต้นะคะ คนเหนือก็หัน หันไปนะคะ ตอบข้อกอไก่นะคะ ถูกไหม อ่า ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่เจ็ด ถ้านำแม่เหล็กสองแท่งมาวางไว้ใกล้กันดังรูปนะคะ จะเกิดสิ่งใดอ่ะรูปนี้นักเรียนก็สังเกตที่ขั้วใช่ไหมคะ แม่เหล็กแท่งแรก จะเป็นขั้วเหนือและขั้วใต้ ขั้วที่สองก็ขั้วเหนือและขั้วใต้ ดังนั้นสองแท่งวางใกล้กันก็คือจะมีขั้ว ใต้กับขั้วเหนือที่ใกล้กันใช่ไหมคะ ดังนั้นกอไก่แม่เหล็กผลักกัน ขอไข่แม่เหล็กดึงดูดกัน คอควายแม่เหล็กหมุนไปมา งองูแม่เหล็กอัดผลักหรือดึงดูดกันก็ได้ อ่ะคำตอบก็คืออะไรคะ อ่ะถ้าขั้วต่างกันแม่เหล็กก็จะดึงดูดกันใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ แปดนะคะ ข้อที่แปด เครื่องใช้ไฟฟ้าใดให้พลังงานกลและพลังงานความร้อนพร้อมกัน กอเตารีด ขอกระติก เครื่องเป่าผม คอกระติกน้ำร้อน งอเครื่องทำน้ำอุ่น ให้พลังงานกลและพลังงานความร้อนพร้อมกัน อ่า เห็นไหม เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงาน ไฟฟ้าให้เป็นอาจจะเป็นพลังงานความร้อนเฉยๆ พลังงานกลเฉยๆ พลังงานเสียง พลังงานแสง แต่นี่เขาบอกว่าทั้งพลังงานกลและพลังงานความร้อน คืออะไรคะ ในสี่อย่างนี้ คำตอบก็คือ เครื่องเป่าผมนะคะ เครื่องเป่าผมนะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่เก้า ข้อที่เก้า การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าลักษณะใดที่อาจก่อให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ เออ จำได้ไหม โอ้ เรา เราทวนมาหลายรอบแล้วนักเรียนคงจำได้แล้วนะ คงจำหลักการต่างๆของสามเรื่องที่เราจะสอบนี้ได้ ชัวร์ถูกต้องแล้วนะคะ อ่า กอไก่เสียบปลั๊กไฟทุกครั้งขณะใช้งาน ขอไข่ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งหลังใช้งาน คอควายใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องเดิมหลายๆปี งองูปิดเปิดและปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าบ่อยๆ การใช้แบบไหนที่จะทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ อืม นักเรียนว่าข้อไหนคะ คำตอบก็คือข้ององูค่ะ เปิดปิดสวิตช์บ่อยๆเนี่ย มันอาจจะทำให้มันเกิดไฟช็อตหรือลัดวงจรได้นะคะ อ่า ต่อไปเลย ข้อที่สิบ นักเรียนไม่ควรใช้เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าตัดหญ้าในเวลาใด กตอนเย็นใกล้ค่ำ ขอหลังฝนตกใหม่ๆ คอตอนเช้าที่อากาศเย็น งอตอนบ่ายที่อากาศร้อน เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าเราไม่ควรใช้เวลาใดคะ นักเรียนบางคนตอบได้แล้วนะคะ ก็คือหลังฝนตกใหม่ๆนั่นเองนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะอาจจะทำให้มันเป็นไงเกิดไฟฟ้าลัดวงจรใช่ไหมคะ เครื่องเสียหรือแม้กระทั่งเราอาจจะถูกไฟดูดได้ด้วยนะคะ ก็เกิดอันตรายต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราแล้วก็ตัวเราด้วยนะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อสิบเอ็ด การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าลักษณะใดที่อาจก่อให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร อ้าว โอเค มันแหมบางคนบอก โอ้ย อันนี้ข้อนี้ทำไปแล้วไม่เป็นไรนะคะ ก็เสียบปลั๊กไฟทุกครั้งขณะใช้งาน ขอปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งหลังใช้งาน คอใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องเดิม แล้วก็งอเปิดปิดสวิตช์ไฟ คำตอบก็คือข้อนี้ใช่ไหมคะ อ่าไม่เป็นไร มันเกิดการซ้ำกันได้นะคะ อ่า ข้อสิบสอง ข้อใดกล่าวถูกต้อง ก็ช่วงเวลากลางวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอกลางคืนจะมองเห็นดวงอาทิตย์ คอกลางวันได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ งอซีกโลกที่ได้รับแสงเป็นช่วงเวลากลางคืน เออ พอคุณคุณครูอ่านยังไม่ทันจบเลยนักเรียนก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าข้อไหนเก่งมากเลยค่ะ คำตอบก็คือข้อคอควายนั่นเอง กลางวันได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ต่อไปข้อสิบสาม การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์มีความสัมพันธ์กับปรากฏการณ์ใด ก็การเกิดฤดู ขอการเกิดน้ำขึ้นน้ำลง คอการเกิดข้างขึ้นข้างแรม แล้วก็งอการเกิดกลางวันกลางคืน เออ บางคนก็ตอบได้และเก่งมากนะคะ นะ ถึงเวลาถ้าได้ทำเนี่ยนักเรียนก็ ทำอย่างมั่นใจนะคะ ไม่มั่นใจแล้วก็ หยุดคิดให้ดีๆสักหน่อยนะคะ อันไหนมั่นใจเราก็ตอบไปได้เลยนะ อ้าว อันนี้มาก่อนและ เห็นไหมมีหลาย คลิปนี้มีหลายท่ากระบวนความเลย อันนี้เฉลยให้เลย เพราะเหตุใดพืชจึงต้องใช้พลังงานแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ นะ คำตอบก็คือสร้างอาหารนั่นเอง เขากลัวนักเรียนต้องคิดมากแน่เลยนะ อ้าว ไม่เป็นไร เราก็ ช่วงนี้บางคนนี่ก็โอ้โหอ่านหนังสือซะเยอะแยะเลยดีมากนะคะ นักเรียนการอ่านเยอะๆเราก็รู้เยอะนะคะ รู้เยอะเราก็ความรู้คุณครูบอกแล้วนะคะ สมองเราเนี่ย มันสามารถเก็บความรู้ได้เยอะแยะมากมายขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเอาไปเก็บไว้ หรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะนะ เราไม่ต้องไม่ต้องการเก็บความรู้ไว้ในสมองเนี่ยไม่ต้องซื้อต้องหาด้วยนะคะ เพียงแต่อาศัยความขยัน ขยันอ่าน ขยันค้นคว้าหาความรู้เท่านั้นเอง ไม่ต้องไม่ต้องใช้เงินเลยนะ อ่าต่อไป อ้าวนี่มาอีกแล้วหืม อ้าว สิบห้า การนำที่นอนไปตากแดดในช่วงเวลากลางวัน เพื่อจุดประสงค์ใดเป็นหลักเลย คำตอบก็คือฆ่าเชื้อโรคบางชนิดนะคะ เพราะว่าแสงแดดเนี่ย นะคะ ให้ทั้ง ความร้อน ความร้อนของแสงแดดเนี่ยสามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคบางชนิดได้นะคะ ดังนั้นเราก็ควรหมั่นเอาอะไรคะ เอาที่นอนไปตากแดดด้วยนะคะ ที่นอนหมอนมุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อจะให้มันช่วยฆ่าเชื้อโรคเป็นพวกอะไร พวก พวกไร พวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นความรู้ที่คุณครู ได้นำมาให้เรานะคะ นักเรียนคงจะพอเข้าใจแล้วนะคะ เกี่ยวกับการทำข้อสอบปรนัยนะคะ ของปลายภาคเรียนที่สอง ซึ่งคุณครูได้ ทบทวนให้นักเรียนสามรอบแล้วนะคะ นะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง แล้วก็ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สาม ซึ่ง ซึ่งครั้งนี้คุณครูว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว คุณครูจะคงไม่ได้ทวนให้เราแล้วนะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้านักเรียนก็จะ ทำการสอบ อย่างจริงจังแล้วนะคะ นะคะ ดังนั้น ตั้งใจแล้วกันนะคะ การบ้านไม่มี แต่ให้นักเรียนอ่านหนังสือทบทวนเพื่อเตรียมตัวสอบนะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่นะคะ พบกันใหม่ อาจจะ คง คงจะดูก่อนว่าปีหน้า ปีหน้าก็คงไม่ได้พบแล้วเนาะ ปีนี้ถ้าใครที่ต้อง ต้องอะไรคะ ต้องมีการซ่อม เออ เห็นไหม ต้องมีการซ่อมหรือพลาดไม่ได้ทำข้อสอบในเวลาที่กำหนด เราต้องเจอกันนะคะ นักเรียน ไม่ต้องคิดถึงครูแล้วก็โอ๊ยไม่อยาก อยากจะมาเจอคุณครูแล้วไม่ยอมทำข้อสอบในเวลาที่กำหนด ไม่ต้องแบบนี้ ถ้าคิดถึงก็มาหาได้เลยนะคะ ทำข้อสอบให้ตรงเวลา ทำให้เสร็จ คิดถึงมาเจอกันได้ ไม่ต้องบอกโอ้อยากมาเจอคุณครู เราไม่ทำข้อสอบดีกว่า หรือเราทำให้ตกดีกว่า ไม่ต้องนะคะ นะ คิดถึงก็มา มาเยี่ยมมาหาได้เลย คุณครูก็จะอยู่ที่โรงเรียนนั่นแหละ ไม่ได้อยู่ไหนเลยนะคะ แล้วเราไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ